สวัสดีค่ะ ดรุณีช้างแดงค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมาดูโบราณสถานอีกที่หนึ่งนะคะ ชื่อว่าตึกแดงนะคะ สมัยรศหนึ่งร้อยสิบสองเช่นเดียวกันนะคะ เอ่อ เดี๋ยวช้างแดงจะพาไปดูข้างในนะคะ ตึกแดงนั้นก็ สร้างขึ้นมา เพื่อเป็นตึก เอ่อ บรรยากาศของทหารฝรั่งเศสนะคะ เราจะเข้าไปดูเนาะ เข้าไปดูข้างในนะคะ ยาวมากเลยนะ นี่นะคะ เอ่อ เป็นโบราณ เป็นโบราณสถานอีก ที่หนึ่งนะคะ เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ เอ่อ อันนี้ก็มีการบูรณาการ คือดูแล แล้วก็ เอ่อ พัฒนาให้ยังคง สภาพใหม่อยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประวัติของรัชกาลที่ห้านะคะ เอ่อ ในหลวงรัชกาลที่ห้าที่เสด็จประพาสเมืองจันทบุรีนะคะ เอ่อ มีหลาย ยาวไปนู่นนะคะ เอ่อ ช่างแดงจะค่อยๆพาชมนะคะ อันนี้ก็ สมัยรัชกาลที่สามนะคะ กับการตั้งรับ ศึกยวนนะคะ เอ่อ ก็จะมีเนาะการตั้งรับศึกยวนนั้น อันตรงนี้ก็จะเป็นค่ายนนวงศ์นะคะ เราจะดูตามประวัติเนาะ อันนี้ช่างแดงให้ดูคร่าวๆนะคะ และ จะพามา ชมข้างในนะคะ ของตึกแดงนะคะ นี่เป็นข้างในของตึกแดงนะคะ อืม ปืนใหญ่ เอ่อ เดี๋ยวเราไปดูประวัติ ปืนใหญ่นี้นะคะ ว่าเป็นมาอย่างไรนะคะ อันนี้ ตึกแดงนะคะ อนุสรณ์สถาน แห่งลัทธิล่าอาณานิคมนั่นเองนะคะ ก็เป็นที่บัญชาการของ เอ่อ ฝรั่งเศสเนาะ ที่ หลังจากฝรั่งเศสได้เข้ายึดครองเมืองจันทบุรีนะคะ ช่างแดงจะพามาดูประวัติของปืนใหญ่นี่นะคะ โอ้โห อันนี้ขึ้นมาจากทะเลเลยนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ปืนใหญ่นะคะ เอ่อ อันนี้จะเป็น ด้านหน้านะคะ ที่ บรรจุกระสุน และส่วนในนี้ก็คือกระสุนปืนใหญ่และโซ่ใหญ่ที่สุดนะคะปืนใหญ่เนี่ยตอนที่เราเจอมาคือเขามีโซ่พันธนาการอยู่นะคะเออช่างแดงมาเห็นประวัติตรงนี้แล้วเนาะนี่นะคะการเอาปืนใหญ่ขึ้นมานะคะ เอ่อในสมัยนั้นเนาะ ปืนใหญ่ปากน้ำแหลมสิงห์ เราพบเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะคะ โดยกลุ่มของเอ่อโบราณคดีใต้น้ำนะคะ เอ่อปืนใหญ่นี้ก็ พบเจอที่นะคะแม่น้ำพบเจอที่แม่น้ำจันทบุรี บริเวณปากน้ำแหลมสิงห์นะคะห่างจากสะพานท่าเทียบเรือและสะพานหน้าวัดแหลมสิงห์เอ่อทิศเหนือนะคะประมาณแปดสิบเมตรนะคะน้ำลึกประมาณเอ่อ สี่ถึงห้า เมตรนะคะที่เราพบเจอปืนใหญ่นี้นะคะอันนี้เขาก็ถ่ายตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนาะ แดงก็ให้ดูนะคะโซ่เป็นโซ่ที่ใหญ่มาก ตัวปืนใหญ่ลูกนกอินทรีจิกงูนะคะ เอ่อ ก็จะเป็น ลักษณะของปืนต่างๆนะคะช่างแดงจะไม่ลงรายละเอียดเนาะ เพียงแต่ว่าพามาดูหลักฐานหรือว่า โบราณคดีนะคะที่เกิดขึ้นและเป็นประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดจันทบุรีนะคะโดยเฉพาะตึกแดงเนี้ยจะเป็นตึกบัญชาการของฝรั่งเศสฝรั่งเศสนะคะ เราดูปืนใหญ่กันนะคะโซ่ก็ใหญ่นะคะ โซ่นี้ใหญ่มากเลยนะคะช่างแดงจะซูมไปใกล้ๆเลยนะ เห็นไหมคะขนาด ขนาดของโซ่นะคะนี่นะคะ ฝากคลิปดรุณีช้างแดงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ